อะไรวะ ชุดเมื่อกี้ก็ตัดแบบปุ๊บปั๊บไปเลยนะ ใจร้ายกับเราจังเลย ใจร้ายมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ใหม่ด้วยนะครับ หิว หิวอีกแล้ว บ่ได้ยอ บอกจากใจ ว่ามักเอ่ยหลายแล้วถูกใจ แต่เจ้า หลงคาลม เข้าแล้วเต็มเป่า แพ้ทางสาวเฒ่าโอ้ยมักเจ้าอีหลี สวยเซ็กซี่ ขยี้สายตายามเจ้าเว้าจา ช่างโดนใจ ดี ยามโยกย้ายช่างเย้ายวนยีแพ้ทางทุกที อีแม่มาซื้อไฟเบอร์เอสเดอ ตัวนี้มันดียังไงนะครับผมตัวนี้มันดีช่วยเรื่องแบบทำให้หน้าท้องเรายุบอย่างนี้ครับผมอาจจะแบบไม่ยุบมากแต่อาจจะแบบถ้าเรากินเรื่อยๆต่อวันต่อวันอย่างนี้มันอาจสามารถช่วยลด พุงหน้าท้องได้นะครับผม แล้วหุ่นเราก็จะเหมือนแบบตัว S นี่ครับผมหุ่นเราก็จะเหมือนแบบตัว S พ่อค้ามาขายแบบนี้ออเดอร์ ล้นแน่ๆบ่ได้ยอ บอกจากใจ ว่ามักเอ่ยหลายเราถูกใจ แต่เจ้า หลงคาลมเข้าแล้วเต็มเป่าแพ้ทางสาวเฒ่าโอ้ยมักเจ้าอีหลี สวยเซ็กซี่ขยี้สายตายามเจ้าเว้าจาช่างโดนใจดี ยามโยกย้ายช่างเย้ายวนยีแพ้ทางทุกทีที่เจอขวัญ ใจ อีแม่มาสื่อไฟเบอร์เด้อมาเด้อค่ะแม่มาสื่อเด้อไฟเบอร์มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ครับกล่องหนึ่งจะมี10 ซองนะครับผมกล่องหนึ่งจะมี10 ซองครับ ยันโลกจำไว้ได้ไหม นะครับ ยังมา ไกลห่างปวด หัวใจไม่สางแต่มาจางนับภาษา อะไรแอดมินตอบไปจริงๆนี่ very good คือเพลงพอแล้วบัดนี้ อ่านหัวใจ แพ้ทางสาวเฒ่าพี่ก็สร้างเพิ่มอีกเลย บ่ได้ย่อ บอกจากใจ ว่ามักเอ้ยหลายแล้วถูกใจ แต่เจ้า หลงคาลม เข้าแล้วเต็มเป่าแพ้ทางสาวเฒ่าโอ้ยมักเจ้า อีหลี สวยเซ็กซี่ ขยี้สายตายามเจ้า จาช่างโดนใจดี ยามโยกย้ายช่างเย้ายวนยีแพ้ทางทุกที ที่เจอขวัญ ใจ ขายของไปฟังลำไป ใครที่อยากสวยอยากงามนะครับผมใครที่ตอนนี้น้ำหนักเกิน70นะครับผมสามารถสั่งซื้อตัวนี้ไปใช้นะครับผมไม่ใช่ว่า อะไร หาไปอีก10กล่องไปเลยสั่ง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตัวนี้นะครับผมที่แบบว่าน้ำหนักเกิน70ไม่ใช่ว่า เราจะกินอาหารแบบไหนก็ได้หรือแบบว่ากินแบบกินเยอะกินเยอะมากขึ้น แล้วจะมาทานตัวนี้มันจะลดเลยมันก็ไม่ใช่นะครับผมเราทานตัวนี้เราก็ต้องควบคุมน้ำหนักด้วยครับว่า เราจะทานอะไร เราจะทานอะไรวันนี้ทานของไม่อ้วนนะครับผมถ้าเราแบบว่ามาพึ่งพาแต่ตัวนี้ให้น้ำหนักมันลด ลงแล้วเราไปกินแบบของเยอะมันก็ไม่ได้นะครับผมเรากินตัวนี้เราต้องควบคุม อาหารการกินด้วยครับ งอป่าบ้าใบ ยังไง จะมา สู่อาย แค่เพียงร่างกาย